สวัสดีและนี่คือช่องลีโด1234นะทุกคนและนี่เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วในเกม Home Sweet Home ซึ่งเราจะเล่นกันเป็น part ที่2แล้วหลังจากเมื่อกี้เจอผีขึ้นไปแล้วแบบว่าโหกูหนีไม่ทัน กูปิดตู้แล้วนะแต่แม่งยังตามเข้ามาในตู้ชิบหายกูไม่รอดเลย งงเลยมาเริ่มในครั้งที่แล้วนะ ต่อกันมาดูที่ว่าจะทำยังไง เปิดไฟกัน เฮ้ยเฮีย คือเดี๋ยวเช็คลาดราวก่อนเหมือนไปตรงนี้แล้วแม่งมีประตูข้างมาเฉยเลย ต้องติดตีนผีอะ
Hey, you!
เฮียอยู่แม่งไอ้สัส
Can I ask you something?
กูเตรียม
Oh my god.
วิ่งไงนะ
What the fuck is this?
นี่มันไม่มีประตูเลยทุกคนดู
Shit!
เปิดตรงนี้มา แล้วเข้าเนี้ย เออปิด ทันนะกูว่าทันนะ กูว่าทันนะ ไอ้เชี่ยทันนะเว้ย รอดไหม อุ้ยรอดว่ากูรอด ว่ากูรอด ว่ากูรอดอยู่ ไปเถอะไปให้น้อง ปล่อยพี่ไว้ที่กลางทาง ไม่ต้องห่วงพี่พี่อยู่ได้ ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะมันทำอะไรวะน่ะ เชี่ยแม่งเปิดประตูมิติได้ด็อกเตอร์สเต ง
What was that?
เก่งสัสๆเชี่ยนี่ด็อกเตอร์สเตงนี่หว่า ชิบหายแล้ว เอามากูออกไปดูดิ เชี่ย โอ้โหเลือดสดๆมันเปิดประตูด้วยเลือดนะทุกคน
Damn. Where the hell am I?
งงเลยกู ไอ้เหี้ยเกือบ part ที่แล้วหนีไม่รอด
Where's the way out?
นี่ไงที่เปิดประตูมิติมันไอ้เหี้ยถ้ากูทำได้นะกูตามไปทุกที่เลยสัตว์ เจอผีเด็กกูตบให้หัวทิ่มเจอผีผู้หญิงปั้มทำเมียแฮ่ โหดเหลือเกินกู แล้วไงเปิดไปต่อได้ไหม ว้าว เหี้ยบรรยากาศเหมือนอยู่แบบ อยู่พวกแบบสำนักงานทักอย่างอะ ไอ้เค หนู ถ้าเกิดแมวก็เมียว ทางมันแบบ เปิดไม่ได้นะมันล็อกโซ่ ไว้
I can't open it. It's chained.
เราไปกันต่อ เลย
Maybe I can find something to cut it.
ไอ้เหี้ย คือให้กูลงทางนี้ ได้ ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ โอ้มีตุ๊กแกด้วย แกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาแฉลงฟาดเลยสัตว์ เฮ้ยแม่งมาอีกแล้วว่ะ เหี้ยมา วะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเป็น เลือดมาเมื่อกี้ แต่แม่งไม่โผล่นะ มาหยอกหยอก เปิดไฟดิหนู ไอ้เหี้ย คุย กูหลอนนะเนี่ยข้างหลังมาตามมาวะ เชี่ยปิดประตูอัตโนมัติด้วยเหี้ย คุยแม่งก็ชอบเดินโชว์ขาอยู่นิดนึงอ่ะ กูตามไปสับขามันเหี้ย แม่ง ประตูแม่งเข้าไม่ได้สักทางไอ้เหี้ย คุย กูก็กลัวขี้เยี่ยวจะลาดอยู่แล้วเนี่ย จกสองเห็นป่ะ โอ้มีกะละมังซักผ้าด้วยปังปังปังกะละมังซักผ้า เหี้ยเจอเสื้อเหี้ย ตกใจเหี้ย แม่ย้อยเหี้ย สัตว์แม่ง The Flash ไอ้เหี้ย The Flash ว่ะทุกคน เร็วเหี้ยๆเลย กูยังดูของไม่เสร็จเลยในห้องแม่งมีอะไรป่าวะ เป็นโปสเตอร์ครับ ไม่มีอะไรนะไปห้องเลยกัน ตามเข้ามาตามรอยผีเข้ามา เปิดได้ไหม เปิดได้อะ มีโอ่งไอ้เชี่ยไว้ซ่อน กูว่าแม่งเอาไว้ซ่อนผีป่าวะ กูเตรียมไว้ก่อนนะกูเมมไว้ก่อนว่าตรงนี้แม่งมีโอ่งไว้น่าจะไว้ซ่อนได้ เผื่อไว้กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย เหี้ยมีห้องน้ำวะห้องน้ำเยอะเนาะที่นี่ เหี้ยขี้ใครปวดขี้ปวดเยี่ยวนี่คือมึงไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่มีห้องให้มึงอะ มีพอ สำหรับทุกคน ไปไปไปกูไปต่อดีกว่าเหี้ย เปิดมาเหี้ยตกใจหมด ไม่มีใครนะ
What's that sound?
เปิดไม่ได้ นี่ก็เปิดไม่ได้ ไอ้เชี่ยตกใจไอ้เชี่ยคุณว่าเปิดไม่ได้เสือกเปิดได้เฉย คือแบบว่า มันมีเตียงมาขั้นนะน้องๆ กูก็ไปต่อแล้วกัน ค่อยๆเดินไป ห้องซ้ายก่อนนะ ไม่ได้ เปิดได้เว้ย เชี่ยห้องไม่เหมือนห้องเมื่อกี้นะคล้ายๆกันเลย ห้องน้ำ ดูจะเข้าเลยห้องน้ำนักหนาเนาะ ไปต่อดีกว่า ความหลอนยังคงดำเนินต่อไป ให้กูเข้าห้องแต่กูก็ไม่เจออะไร เอาไงอะ
This wood's blocking the way.
เปิดได้วะ ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้วะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยรอด้วย ตรงนี้วะ ไอ้เหี้ยเปิดเข้ามาไม่เจอวะสัตว์ เปิดมาลิ้นชักอะ มันจะไปเปิดอันนั้นได้ไงวะ เปิดนั้นได้ไงวะ มันเปิดไม่ได้อ่ะน้องๆใครรู้บอกทีดิ ต้องรอดไปใช่ไหมนะ หาของก่อน เฮ้ยแฉลงเจอแล้ว เฮ้ย เชี่ยใกล้กันแค่ผ้าม่านอ่ะสัส คือมึงต้องเห็นแล้วอ่ะ คือมึงไม่เห็นกูเอาแสลงฟาดดิเชี่ย เปิดไฟเปิดไฟ มาอ้วกเหี้ยตรงนี้กูฟาดด้วยแฉลงไอ้สัส จะออกไปกูว่าไม่กล้ากลัวโดนแม่งเล่น กูเก่งหลังม่านอย่างเงี้ย เหี้ยแม่งมาอ้วกทิ้งไว้สัส อ้วกแล้วหนีนะสัตว์ ตามตาม เดี๋ยวเราไปดูดิว่าเราจะใช้แฉลง ฟาดไอ้ประตูนั้นได้ไหม อย่าหลอนหลอน แอบมีหลอนเล็กน้อยเออแฉลงฟาดได้อยู่ งัดงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอางัดเร็วๆสิเฮ้ยเดี๋ยวแม่งมา ไอ้เหี้ยเร็วๆไอ้น้อง รีบไปก่อนละ ข้างในนี้แบบ มาลงมาแรงแล้วก็ฝุ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีท่อนงท่อน้ำท่อ PVC ต่อระบายน้ำ โหเหี้ยแทบสำลักอย่างกับคนเป็นโควิดโอ้ยเหี้ย มึงล้มเยอะเกินน่ะไอ้สัตว์ มึงล้มเยอะเกินไอ้เหี้ยท่อคงท่อขี้นะสัตว์ผีมาตอนนี้เอาขี้ปาหน้าเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย นึกว่าหนังเรื่องอเมริกันพาย อ้าว โหเจอจะเลยวะน้องๆทำอะไรครับ ทำอะไรครับคุณผู้หญิงครับ ไอ้เหี้ย ทำอะไรครับยืนร้องไห้อยู่คนเดียว ผมกลัวนะครับ อย่าทำอะไรกันเลยเราไม่เคยจองเวรจองกรรมกัน ประตูเปิดอัตโนมัติด้วยเหี้ย โคตรดีอ่ะ สัตว์ เมื่อกี้ว่ายืนตรงเนี้ย นี่ไงเขาอยากให้เราดู ภาษาอังกฤษอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่เย็ดแต่ที่เห็นก็คือเป็นรูป เหมือนเป็นรูปเหมือนพวกทำพิธีกรรมแบบว่า เขาเรียกอะไรอะเหมือน อะไรวะเหมือนพวกจับคู่กันอะ พวกใส่มนต์ดำใส่คาถากันให้คนรักกันให้คนอะไรเงี้ยนะ นี่ไงเรามีตุ๊กตา ตัวที่เราว่าอยู่ มันเป็นตุ๊กตาที่ดูแลอันตรายนะเขาว่างั้น แท็บ description ขวาซูม ซูมเพื่อ ที่กูเห็นแล้วเฮีย มีอะไรไหมเหรอก็ไม่มีนะ แท็บอะไรอะ Strength looking door to door looking like a copper huggy อ๋อเหมือนแบบเป็นอธิบายคร่าวๆอะ ว่ายังไงไอตัวเนี้ย ยังเก็บได้ไหม เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ใช่ไหม เก็บไม่ได้เออ ไอ้เหี้ยให้กูดูเฉย เพิ่มความหลอนให้กูไปงั้นแหละ หายชิบหาย มีของอะไรไหม อย่าไม่ใช่โผล่มาจากข้างล่างนะสัตว์เตะเลยนะเตะหน้าที่เลยนะ หุ้ยเชี่ยประตูแม่งก็เปิดมึงค่อยๆเปิดจะรีบเปิดทำไม ซ้อมซ้อมซ้อมเข้าไปซ่อนก่อน ได้ใช้แน่นอนถ้าแม่งมีให้กูได้ใช้แน่นอน ไอ้เหี้ย โหรอเหี้ยอะไรล่ะแม่งมาถึงมึงก็เล่นกูแล้ว <laughs> แม่งมาถึงก็เล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเกมแม่งชอบเอามาซ่อนในตู้ ไม่ให้กูซ่อนในถังซ่อนในโอ่งอะไรบ้าง เชี่ยแม่งไปแล้ววะ ไปแล้วรออะไรล่ะ เปิดไฟฉาย
What the hell? Oh!
โอ้ my god เลือดแม่งลงจากเพดานเลยวะ ไอ้เหี้ย แล้วกูไปไงต่อเนี่ย เออไอ้เหี้ยเปิดเข้าไป เอาแล้วซ้อมซ้อมก่อน เดี๋ยวได้ใช้กูว่า เดี๋ยวมีได้ใช้ เดี๋ยวมีได้ใช้ นี่ใช้ได้ปะ ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นและสดจัด
This could be the way out.
เปิดถังได้วะ
A circuit breaker?
เบเกอร์ เปิดได้ปะวะ มีใครมาวะ
Shit, the door's jammed.
เสียวว่ะเฮีย กดใหม่ดิ เฮ้ยยังไงวะ ไปไม่ได้นะทุกคน เอ้าเบเกอร์พังว่ะ
If I can get this to work, I can get out of here.
แล้วกูต้องยังไง โอ้ยเหี้ย แม่งโผล่มาอีกแล้ว
Damn, she's coming back!
ซ่อนดีครับรออะไร โอ้โหแม่งโผล่เก่งกันรถสเต็ง ผาย ต้องมานั่งดูใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god ชีวิต มานี่น้อง มางี้เลย เออจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยแล้วเดินมา คุยกับพี่ดิ ฮะ อยากได้อะไรฮะ ค่ากินหรือว่าข้าวเล่าเรียน อ่ะพร้อมเพย์มาพร้อมเพย์มาเดี๋ยวโอนให้ ฮะแน่ไปไหนแล้ววะ ไปยังวะ เฮียไปยังวะไปมั้ง ไอ้เฮียแม่งยืนอย่างนั้นวะ มันจะมาปะวะ แล้วกูต้องยังไงเนี่ย กดไม่ได้เหรอ กูต้องตามรอยเหรอ ไอ้เหี้ย คือกูต้องไปเรียกก่อนให้แม่งมา อย่างนี้ใช่ไหม ชิบหายแล้วแม่งเงียบเลย ต้องเล่นยังไงวะ ไปยังวะ อยู่ปะวะ เฮ้ยไปแล้ววะ ไปวะผู้ชม เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเฮียมันเดินมาวะ เฮ้ยมันเดินมาวะ เดินมาปะ ไอ้เหี้ย ห่วยแล้วแม่งก็หลอนนะกูก็ กูจะรอดไหมวะ ดนตรีแม่งบิวชิบหายเหี้ย เอ้ยเดินกลับไป เหี้ยนี่แม่งเอ้ย ห่วยเฮ้อ ห่วยเฮ้อ เราไปกันต่อ อยู่ปะวะ ย่อแล้วนะ อะไรอ่ะ บอกให้คลิกขวา จะเห็นปะวะ ย่อใช่ไหม อะไรวะเฮีย อ๋อชะโงก ชะโงกดู อุ๊ย อุ๊ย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  ไอ้เหี้ยยังไงวะ เฮ้ย อาเหี้ยอะไรอ่ะ สัตว์จะตามมันนะเว้ย ไอ้เหี้ย อย่าตามมานะ อ๋อหลบในห้องน้ำได้ ย้อน โอ้โหเต็มเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ